สบายดีพี่น้องพี่น้องป้องปายฟังเสียงกบเสียงเขียดห้องเน้อพี่น้องเน้อถุงไห้ตรงนาจักมันห้องยั่งไงคิดไปเสียง,งเห็นโตเลยพี่น้องเน้อ nhiều sai đê hên tàu, nhân công nhân kia thì nằm nơ Hãy subscribe cho kênh อันนี้ม็นข้างหมกถั่วตอนนี้กระเดกแลยนะมาทายบรรยากาศแล้วทำระเกียให้พี่น้องเขาเปิ่งเ่าสมตีกันแต่เสียงเขาหน้ามองเหลื่อมยิบยิบนั่งยับ น้วยน้ยใบกวนแ้กินเปลือกกวันโอ้ยใบมันแกงนะบอบผมเป็นขอบว่ขอบใจพี่น้องๆตามมาพังเสียงเขียดถ้ามันห้องอีสัยขอบใจเด้อขอบใจพี่น้องล้าวพี่น้องไทยพี่น้องจากต่างประเทศต่างแดนที่เข้ามาให้า ลมบรรยากาศน้ำราดตีหอยคับโอ้ผมเป็นหอยคับน้ำเดือดอันแจ้งเจ็ดคอว้าแจังมันเจ็ดนั่งตกเจ็ดอีกอยาขอบใจไปบ้า